จราจรนะครับมีตำรวจทางหลวงนะครับให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ นอกจากนั้นยังมีตำรวจท่องเที่ยวนะครับที่ ดูแลพี่น้องประชาชนในเขตของจังหวัดนครพนมครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ แล้วก็วันนี้ตำรวจน้ำนะครับ ก็ให้เกียรติมาร่วมงานกับพวกเรานะครับและสำคัญก็คือมทบ210ครับที่ร่วมงานกันโดยตลอดนะครับ ทั้งฝ่ายปกครองนะครับ ของจังหวัดนครพนมของอำเภอเมืองนครพนมนะครับและมีหน่วยตชดนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่
กระผมพันตำรวจตรีวิชัยวิทวงศ์สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนมนำคณะข้าราชการตำรวจทหารฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเพื่อทำพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนเทศกาลลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2566 มีจำนวนยอด 150 นายครับ
เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม กระผมพันตำรวจเอกภาคภูมิเดชะเรืองศิลป์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนม ในนามข้าราชการตำรวจข้าราชการทหาร ข้าราชการพลเรือน อาสาสมัครจังหวัดนครพนมทุกนาย ในห้วง ก่อนเทศกาลประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566
หน้าที่ประจำรถนะครับ หลังจากที่ท่านผู้ว่าตรวจเยี่ยมเสร็จแล้วนะครับ จะได้ให้ทุกท่านเข้าประจำยานพาหนะนะครับ ในการที่จะ ออกขบวนระดมกวาดล้างนะครับ ในส่วนที่ไม่ประจำเราก็ให้อยู่ที่เดิมนะครับ
การจังหวัดนครพนมตรงหน้า พยาน ยกอก อึบ กระผมพันตำรวจตรีวิชัยวิทวงศ์สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนมนำคณะข้าราชการตำรวจทหารฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเพื่อทำพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนเทศกาลลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2566 มีจำนวนยอด 150 นายครับ
หลังจากนั้นท่านผู้ว่าพร้อมด้วยคณะจะได้กลับขึ้นไปยังแท่นพิธี